Art Talkative Archive บันทึกเสียงณเวลา 20 นาฬิกา กำลังตรวจสอบข้อมูลยืนยัน ตามคำเตือนของดรเคียวเฮเยมาเนะและจากเหตุการณ์ G1954JP ยืนยันมีรายงานการปรากฏตัวของ Subject ลักษณะคล้ายคลึงกันในปีถัดมา 1955 กำลังเข้าถึงไฟล์ข้อมูล G Showa Primary การจำแนก Godzilla สันนิษฐานว่าเป็นตัวที่ 2 Second Generation สถานะ Active ในช่วงเวลาที่บันทึก การปรากฏตัวครั้งแรกของ Subject ใหม่นี้ถูกบันทึกไว้ที่เกาะอิวาโตะ โดยพบกำลังต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ชนิดหนึ่ง การปรากฏตัวนี้ยืนยันความเป็นไปได้ของการมีอยู่ของ Godzilla มากกว่าหนึ่งตัว และผลกระทบต่อเนื่องจากการทดลองนิวเคลียร์ เริ่มต้นการตรวจสอบระดับเหตุการณ์ของ G Showa Primary กำลังดึงข้อมูลจำเพาะสำหรับ Subject Showa Primary ชื่ออื่นที่มีการบันทึกเอาไว้นอกจากโกจิระและโกจิ ซึ่งเป็นชื่อพื้นฐาน Subject นี้ยังถูกอ้างอิงในรายงานและสื่อต่างๆ ด้วยชื่อจาแกนติส หมายเหตุ ชื่อจาแกนติสนี้ถูกใช้เฉพาะในบางภูมิภาคในช่วงแรก Monster Zero One ป้าป๋า หรือว่าป้าป๋า Godzilla หมายเหตุ ใช้ในบริบทเกี่ยวข้องกับ Subject มินิล่า Godzilla ยุคที่ 2 หรือ Second Generation Godzilla กอโก้ หมายเหตุที่ชื่อกอโก้อาจเกิดจากความสับสนกับ Subject อื่น คำขยายหรือฉายาที่ใช้เรียกขานนี้ มีฉายาที่ถูกบันทึกไว้จำนวนมาก สะท้อนถึงบทบาทและภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตามช่วงเวลาได้แก่ Giant Monster อสุรกายยักษ์ Giant Hydrogen Bomb Monster อสุรกายระเบิดไฮโดรเจน หมายเหตุ อาจสืบทอดหรืออ้างอิงจาก G1954 Heavy Missile Tank รถถังหนักติดมิสไซล์ หมายเหตุ ใช้ในบริบทเฉพาะ Monster Number One อสุรกายหมายเลขหนึ่ง Champion of Monsters เจ้าแห่งอสุรกาย Originator Monster อสุรกายต้นตำรับ King of the Monster ราชาไคจู Monster of Justice อสุรกายแห่งความยุติธรรม หมายเหตุ สะท้อนบทบาทในช่วงหลัง Atomic Monster อสูรปรมาณู Flame Beast อสูรเพลิงยักษ์ และ Invisible King of the Monster ราชันแห่งอสุรกายไร้เทียมทาน การจำแนกสายพันธุ์สปีชีส์เช่นเดียวกับ G1954 ถูกจัดในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานครึ่งบกครึ่งน้ำยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่รับผลกระทบจากการปนเปื้อนรังสี ข้อมูลทางกายภาพโดยประมาณมีความสูง 50 เมตร ความยาว 105 เมตร น้ำหนักประมาณ 20,000 ตัน มีข้อมูลสถิติทางกายภาพอื่นๆ ที่บันทึกไว้ดังนี้ เส้นรอบอก 42 เมตร เส้นรอบลำตัว 40 เมตร เส้นรอบเอว 50 เมตร ความยาวมือ 6 เมตร ความยาวเท้า 11 เมตร ความยาวครีบหลังชิ้นที่ใหญ่ที่สุด 11 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางลูกตา 1.7 เมตร ความยาวเขี้ยว 70 เซนติเมตร ความยาวเล็บมือ 1.6 เมตร และความยาวเล็บเท้า 2.2 เมตร สิ้นสุดการแสดงข้อมูลเฉพาะเบื้องต้น เตรียมเข้าสู่การวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพโดยละเอียด กำลังเข้าสู่การวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพโดยละเอียดของ Subject G Showa Primary ข้อมูลในส่วนนี้มีความน่าสนใจเป็นพิเศษ เนื่องจากลักษณะทางกายภาพของ Subject นี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ตลอดช่วงเวลาหลายปีที่ปรากฏตัว ลักษณะในช่วงแรกอ้างอิงเหตุการณ์ปี 1955 Godzilla Raids Again ในการบันทึกการปรากฏตัวครั้งแรก Subject G Showa Primary มีลักษณะภายนอกคล้ายคลึงอย่างมากกับ Subject G 1954 ตัวแรก แต่มีโครงสร้างร่างกายที่ดูผอมเพรียวกว่า ผิวหนังยังคงดูขรุขระ มีลักษณะคล้ายรอยแผลเป็น มีแผงครีบหลัง 3 แถวเช่นเดิม แต่มีลักษณะขรุขระไม่สม่ำเสมอ โดยมีแผงครีบขนาดใหญ่ 5 ชิ้นตั้งอยู่กลางหลัง ซึ่งจะเรืองแสงขึ้นเมื่อทำการปล่อยลำแสงปรมาณู ดวงตาและใบหูมีขนาดเล็ก ฟันมีลักษณะแหลมคล้ายเข็ม มีนิ้วเท้า 4 นิ้ว การเปลี่ยนแปลงลักษณะในยุคต่อมาอ้างอิงตั้งแต่เหตุการณ์การปะทะกันของ Godzilla และคิงคอง ตั้งแต่การประมาณเหตุการณ์การเผชิญหน้ากับ Subject คอง ลักษณะภายนอกของ G Showa Primary เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง โดยมีแนวโน้มไปสู่รูปลักษณ์ที่ดูน่าเกรงขามน้อยลง เมื่อเทียบกับช่วงแรกและ Subject G 1954 การเปลี่ยนแปลงสำคัญคือ ดวงตามีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขี้ยวขนาดใหญ่และใบหูขนาดเล็กที่เคยมีได้หายไป หรือลดรูปจนสังเกตเห็นได้ยาก ผิวหนังยังคงขรุขระและเป็นปุ่มปม แต่ไม่ปรากฏลักษณะคล้ายรอยไหม้หรือรอยแผลเป็นที่ชัดเจนเหมือนช่วงแรก แผ่นครีบหลังมีรูปร่างที่สม่ำเสมอมากขึ้นคล้ายใบเมเปิลและมีการจัดเรียงตัวที่ชัดเจนขึ้นเป็นแนวหลักหนึ่งแถว ขนาบข้างตัวด้วยแถวที่เล็กกว่าอีก2แถว แม้รายละเอียดปลีกย่อยของลักษณะภายนอกจะยังคงมีความแตกต่างกันบ้างในแต่ละเหตุการณ์ที่บันทึกไว้หลังจากนั้น แต่ลักษณะส่วนใหญ่ที่เริ่มปรากฏในเหตุการณ์คิงคองปะทะ Godzilla เช่นดวงตาที่ใหญ่ขึ้น การไม่มีเขี้ยวหรือหูที่ชัดเจน และแผงครีบหลังทรงใบเมเปิลจะกลายเป็นลักษณะที่ค่อนข้างคงที่สำหรับ Subject G Showa Primary ตลอดช่วงเวลาที่เหลืออยู่ที่ถูกบันทึกไว้ใน Archive ของยุคนี้นะครับ สิ้นสุดการนำเสนอข้อมูลลักษณะทางกายภาพโดยละเอียด ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงและการปรับตัว หรือวิวัฒนาการของ Subject นี้เมื่อเวลาผ่านไป กำลังเข้าสู่การวิเคราะห์ลักษณะนิสัย และการพัฒนาการทางพฤติกรรมของ Subject G Showa Primary ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป ตลอดช่วงระยะเวลาที่ถูกบันทึกไว้ พฤติกรรมในช่วงแรก อ้างอิงเหตุการณ์ 1955 จนถึงปี 1964 ในบันทึกเหตุการณ์ช่วงแรกๆ เช่น การปรากฏตัวครั้งแรก การเผชิญหน้ากับ Subject Kong และการต่อสู้กับ Subject Mothra Subject G Showa Primary แสดงพฤติกรรมเป็นสัตว์ร้ายที่ก้าวร้าวเป็นหลัก ไม่ลังเลที่จะโจมตีมนุษย์และสิ่งปลูกสร้าง หรือเข้าต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์อื่นๆ ที่มันนั้นเผชิญหน้า จุดเปลี่ยนและพัฒนาการสู่บทบาทเชิงปกป้อง อ้างอิงจากเหตุการณ์ปี 64 เป็นต้นไป จุดเปลี่ยนสำคัญเริ่มสังเกตได้ในเหตุการณ์การลุกรานของ Monster Zero แม้จะแสดงท่าทีไม่เต็มใจในตอนแรก แต่ G Showa Primary ก็ได้ร่วมมือกับ Subject Mothra และโรแดน เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามจากนอกโลก ในเหตุการณ์ต่างๆต่อมา ในช่วงทศวรรษ 1960 บทบาทของ G Showa Primary มักจะอยู่ในลักษณะที่เลวร้ายน้อยลง โดยเข้าต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายและมุ่งร้ายอย่างชัดเจน เช่น Monster Zero อีกครั้ง เอบิวล่า และคุมงกะ การพัฒนาสู่บทบาทผู้พิทักษ์และความเป็นพ่อ อ้างอิงจากเหตุการณ์ในปี 1967 และช่วง 1970 เหตุการณ์ SOG Incident G Showa Primary ได้พบกับ Subject ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่ยังอ่อนวัยกว่ามาก ชื่อหัดมินิล่า และแสดงพฤติกรรมเลี้ยงดูและฝึกฝน Subject มินิล่าเสมือนเป็นบุตร ความผูกพัน และความรักในฐานะพ่อ ที่มีต่อมินิล่านี้ดูเหมือนจะเป็นปัจจัยสำคัญ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปสู่ความเป็นฮีโร่และน่าเห็นใจมากขึ้นอย่างชัดเจน ในบันทึกเหตุการณ์ช่วงทศวรรษ 1970 G Showa Primary มักจะปรากฏตัวในบทบาทคล้ายซุปเปอร์ฮีโร่เดินทางมาญี่ปุ่นเพื่อปกป้องจากการลุกรานของสิ่งมีชีวิตชั่วร้าย ซึ่งส่วนใหญ่มาจากนอกโลก เช่นเฮโดล่า ไกแกน และเมกากอซิล่า ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับแรงจูงใจ อ้างอิงคำแปลจากโซบิจิน ใน G3HM Incident มีบันทึกที่น่าสนใจจากการสื่อสารที่ถูกแปลระหว่าง Subject Mothra โรแดน และตัว Godzilla โดย Mothra ผ่านโซบิจินระบุว่า Godzilla เนี่ยเพียงแค่เกลียดมนุษย์เพราะมนุษย์นั้นเกลียดเขา ข้อมูลนี้บ่งชี้ว่าบางที Subject G Showa Primary อาจไม่เคยมีเจตนามุ่งร้ายอย่างแท้จริง แต่พฤติกรรมก้าวร้าวในช่วงแรก อาจจะเป็นเพียงปฏิกิริยาการตอบโต้ต่อการถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องจากตัวมนุษย์เอง Subject โรแดนเองก็แสดงท่าทีเห็นด้วยกับคำกล่าวนี้ในบันทึกดังกล่าวสิ้นสุดการวิเคราะห์ลักษณะนิสัยและพัฒนาการทางพฤติกรรม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งของ Subject นี้ จากสัตว์ร้ายสู่ผู้พิทักษ์โดยมีปัจจัยทั้งจากภัยคุกคามภายนอก และความผูกพันส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง กำลังเข้าสู่การวิเคราะห์ความสามารถและจุดอ่อนของ Subject G Showa Primary ซึ่งมีการพัฒนาและแสดงความสามารถหลากหลายตลอดช่วงเวลาที่ถูกบันทึก Atomic Breath ในช่วงแรกของการปรากฏตัว Subject นี้ปล่อยพลังงานในรูปแบบลำแสงสีขาวร้อนแรงหรือละอองกัมมันตรังสี พลังงานรูปแบบนี้สามารถหลอมละลายโลหะ ก่อให้เกิดเพลิงไหม้รุนแรง และถูกใช้ในการสังหารแองกิลัส ตั้งแต่เหตุการณ์เผชิญหน้ากับ Subject คอง พลังงานนี้ได้เปลี่ยนรูปแบบเป็นลำแสงสีฟ้าที่พุ่งตรงและมีความเข้มข้นมากขึ้น หรือที่เรียกว่าลำแสงปรมาณู หรือว่าเปลวไฟปรมาณู ลำแสงนี้บางครั้งอาจโค้งขึ้น แต่โดยทั่วไปจะพุ่งไปเส้นตรง ลำแสงปรมาณูถูกใช้ทั้งในการทำลายล้างสิ่งปลูกสร้าง และสร้างความเสียหายแก่ศัตรู รวมถึงใช้เป็นอาวุธสังหารโดยตรงต่อ Subject อื่น เช่นมอทรา ไจแอนท์คอนดอร์ คามาคูลัส คุมงกะ วอลกิวกา เจล่า คอสตอมเจล่า สไปโดลอส และเมกะ Godzilla อย่างไรก็ตาม มีบันทึกว่า Subject บางตัว เช่น คิงคอง โรแดน คิงกิโดล่า เฮโดล่า และซันโดล่า แสดงความต้านทานต่อลำแสงนี้ได้ในระดับหนึ่ง มีการประมาณการว่าลำแสงปรมาณูมีความร้อนสูงกว่า 100,000 องศาเซลเซียส Subject นี้แสดงความแม่นยำในการเล็งเป้าหมายสูง สามารถยิง Subject ไกแกนตกลงจากกลางอากาศได้ ยังไม่มีข้อสรุปแน่ชัดในอาร์คายว่าความสามารถนี้เนี่ยมีมาแต่กำเนิด หรือเป็นผลที่ได้รับจากกัมมันตภาพรังสีจากระเบิดไฮโดรเจน พลังแม่เหล็ก บันทึกเฉพาะในเหตุการณ์ Godzilla สู้กับเมกะ Godzilla หลังจากถูกฟ้าผ่าหลายครั้ง G Showa Primary ได้แสดงความสามารถในการสร้างสนามแม่เหล็กพลังงานสูงจากร่างกาย ความสามารถนี้ถูกใช้ในการต่อสู้ครั้งถัดมากับ Subject เมกะ Godzilla โดยดึงลากจักรกลลงจากอากาศขณะบิน เพิ่มพลังงานแม่เหล็กให้เสาไฟฟ้าใกล้เคียง และใช้ในการขับไล่ missile ที่ยิงจากนิ้วมือของเมกะ Godzilla ซึ่งฝังอยู่ในลำคอและลำตัวของ Subject ได้ ความทนทาน เช่นเดียวกับ Subject G1954 G Showa Primary มีความต้านทานต่ออาวุธตามแบบแผนของมนุษย์อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเป็นผลมาจากผิวหนังที่หนาและแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งเป็นลักษณะที่สายพันธุ์นี้อาจปรับตัวเพื่อทนแรงกดดันใต้น้ำลึก และยังทำให้รอดชีวิตจากระเบิดนิวเคลียร์ในระยะใกล้ได้ อย่างไรก็ตาม มีบันทึก Subject เพียงไม่กี่ตัว ที่สามารถสร้างบาดแผลทะลุผิวหนังของตัว Godzilla ได้ คือตัว Subject เฮโดล่าใช้กรดกัดกร่อน Subject ไกแกนใช้อาวุธตะขอและเลื่อย และ Subject เมกะ Godzilla ที่ใช้อาวุธยิงพลังงานสูง ตัวอย่างความเสียหาย เฮโดล่าทำให้มือขวาละลายจนเห็นกระดูก ไกแกนสร้างบาดแผลเลือดออกด้วยตะขอและเลื่อย เมกะ Godzilla ทำให้ Godzilla เลือดออกบริเวณลำคอ นอกจากนี้ยังแสดงความต้านทานสูงต่อพิษของ subject คุมงกะ ซึ่งสามารถสังหาร subject คามาคุรัสได้ในเวลาสั้น การฟื้นฟูสภาพ มีการบันทึกการฟื้นฟูสภาพที่น่าทึ่ง ระหว่างเหตุการณ์ Godzilla ปะทะเฮโดล่าและ Godzilla ปะทะไกแกน มือขวาที่ถูกกรดของเฮโดล่ากัดกร่อนจนถึงกระดูก สามารถฟื้นฟูเนื้อเยื่อส่วนใหญ่กลับมาได้ แม้ปลายนิ้วจะยังคงเห็นเป็นกระดูกเปลือยก็ตาม ดวงตาที่เคยถูกกรดของเฮโดล่าทำลาย ก็สามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งเช่นกัน ความสามารถทางกายภาพ พลังแขน พละกำลังแขนอันมหาศาล สามารถยก และขว้าง subject ที่มีน้ำหนักมากกว่าตัวเองได้หลายเท่า เช่นคิงกิโดล่า เอบิล่า เฮโดล่า ไกแกน เมกากอซิลล่า ไททานโนซอรัส และอื่นๆ การชกที่เรียกว่าเมกะตันพันช์สามารถล้มไคจูส่วนใหญ่ได้ การเคลื่อนไหวและความคล่องตัว แสดงการเคลื่อนไหวเท้า สามารถแสดงการเคลื่อนไหวเท้าคล้ายนักมวย สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงได้ สามารถกระโดดทุ่มศัตรูได้ มีความเร็วพอ ที่จะหลบหลีกการโจมตี และต่อสู้ระยะประชิดกับ Subject Zone Fighter ได้ ความแข็งแกร่งของมือ สามารถฉีกหรือทำลายชิ้นส่วนของศัตรูได้ เช่น เขาของสไปเลอร์ หางของซันโดล่า และหนวดของเจล่า การใช้ขา สามารถเตะศัตรู หรือเตะก้อนหินใส่ศัตรูได้ การใช้มวลกาย ใช้ร่างกาย พุ่งชน เพื่อทำลายสิ่งก่อสร้างหรือล้มศัตรู การใช้หาง เป็นอาวุธที่น่าเกรงขาม และช่วยรักษาสมดุล มีความยืดหยุ่นและทรงพลัง ใช้ฟาดล้มสิ่งก่อสร้างหรือศัตรู ใช้ดีดตัวกลางอากาศ ปัดป้องวัตถุ กวาดขาคู่ต่อสู้ ช่วยในการเคลื่อนที่แบบพิเศษ หรือที่เรียกว่าท่า drop kick ไถลไปบนหาง และใช้ยกหรือฟาดศัตรูได้ อาวุธธรรมชาติอื่นๆ เช่นการกัด ใช้ในการสังหารแองกิลัสรุ่นแรก ทำลายกาบเอบิล่า กรงเล็บที่แหลมคม ครีบหลัง ใช้บ่าเฮโดล่าขณะบินได้ การใช้หัวที่แข็งแกร่ง โขกศัตรู หรือปัดป้องวัตถุ กลยุทธ์การต่อสู้ บางครั้งเลือกต่อสู้จากระยะไกล โดยใช้ลำแสงปรมาณู หรือขว้างปาสิ่งของใส่ศัตรู ความสามารถในการดำรงชีวิตในน้ำและบนบก มีวิถีชีวิตแบบครึ่งบกครึ่งน้ำ ใช้เวลาทั้งในน้ำและบนบก มีความสามารถในการต่อสู้ในน้ำได้ดีเทียบเท่ากับบนบก สามารถเดินบนทะเล หรือว่ายน้ำโดยการโบกหางคล้ายจระเข้ หายใจใต้น้ำได้ และอาจจำศีลในทะเลลึก ระหว่างเหตุการณ์ต่างๆ ยังไม่มีข้อสรุปว่ามันเนี่ยหายใจในน้ำได้ตลอดไป หรือต้องขึ้นมาหายใจเป็นครั้งคราว มีข้อมูลอ้างอิงที่ระบุว่ารูเล็กๆบริเวณหน้าลำคอมันคือเหงือก บิน บันทึกเฉพาะเหตุการณ์ Godzilla ปะทะเฮโดล่า G-Showa Primary ใช้ลำแสงปรมาณูพ่นลงพื้น เพื่อขับเคลื่อนตัวเองขึ้นสู่อากาศคล้ายจรวด สามารถทำความเร็วได้ถึง1มัค โทรจิต มีบันทึกว่า มันสามารถสื่อสารทางโทรจิตได้ แต่เท่าที่ทราบถูกใช้เพียงครั้งเดียว เพื่อสื่อสารกับบุคคลที่ชื่อว่าเคนยาโนะ รายละเอียดและขอบเขตของความสามารถนี้ยังไม่ชัดเจน สติปัญญา แม้จะมีบันทึกเก่าจากข้อมูลบางแหล่งที่ประเมินสติปัญญาไว้ต่ำมาก แต่พฤติกรรมที่สังเกตได้ตลอดหลายปี แสดงให้เห็นถึงระดับสติปัญญาที่สูงกว่านั้นอย่างชัดเจน มีความสามารถในการคิดเชิงกลยุทธ์และแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เช่น การประสานงานการโจมตีกับพันธมิตร เช่น ลาดอน แองกิลัส เจตจากัว คิงซีซ่า การใช้ลำแสงปรมาณูเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับ Giant Electrode เพื่อกำจัดเฮโดล่า ความสามารถในการสื่อสาร แสดงให้เห็นถึงการสื่อสารกับไคจูตัวอื่น และการส่งสัญญาณให้เป็นพันธมิตร ความสามารถในการเรียนรู้และปรับตัว จดจำ และพยายามใช้กลยุทธ์เดิม ความเข้าใจในสถานการณ์ รับรู้ว่าโซนไฟเตอร์เป็นพันธมิตรแม้ไม่เคยพบกันมาก่อน รู้ว่าต้องทำลายแหล่งพลังงานเพื่อช่วยโซนไฟเตอร์และเครื่องบดอัด ทำการฝึกซ้อมการต่อสู้กับโซนไฟเตอร์เพื่อประเมินความพร้อม โบกมือลา แสดงสัญลักษณ์สันติภาพได้ สัญชาตญาณความเป็นพ่อ รับรู้ถึงคลื่นความถี่จากไข่มินิล่าว่าเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน เลี้ยงดูและฝึกสอนมินิล่า ความสามารถการพรางตัวตอนเดินทาง มีข้อมูลอ้างอิงถึงความสามารถนี้ในการต่อสู้ระหว่าง Godzilla กับเมกะ Godzilla แล้วก็ไททานโนซอรัส สันนิษฐานว่าหมายถึงการปรากฏตัวอย่างไม่คาดคิดจากภายในโกดังเพื่อเผชิญหน้ากับเฟก Godzilla รวมถึงโผล่มาจากเงามืดตอนเจอกับไททานโนซอรัส แต่อย่างไรก็ตามรายละเอียดและความถี่ในการใช้ความสามารถนี้ยังไม่ชัดเจน จุดอ่อน ไฟฟ้าแรงสูง ในช่วงแรกของการปรากฏตัว G Showa Primary แสดงการอ่อนแอหรือถูกจำกัดการเคลื่อนไหวเมื่อสัมผัสกับไฟฟ้าแรงสูงจากสายส่งไฟฟ้า หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพิเศษ อย่างไรก็ตาม ในเหตุการณ์ภายหลัง กลับไม่ได้รับผลกระทบจากไฟฟ้าในลักษณะเดียวกัน หรือในบางกรณีดูเหมือนจะดูดซับและรับพลังงานจากสายฟ้าได้ ข้อมูลในส่วนนี้จะมีความไม่สอดคล้องกันอย่างชัดเจนภายใน Archive แต่อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัย และสภาพแวดล้อมของสภาวะ Subject ในเวลานั้น และจุดอ่อนอุณหภูมิต่ำ Subject แสดงการอ่อนแอเคลื่อนไหวช้าลงและเซื่องซึม ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิต่ำจัด อาจถูกบังคับให้เข้าสู่ภาวะจำศีลหากสัมผัสกับความเย็นเป็นเวลานาน ตัวอย่างเช่น การถูกแช่แข็งในภูเขาน้ำแข็งเป็นเวลา 7 ปี การเข้าสู่ภาวะจำศีลจากพายุหิมะสังเคราะห์บนเกาะโซเจล แม้ความเย็นจัดจะสามารถหยุดยั้งหรือทำให้ Subject เข้าสู่ภาวะพักตัวได้ชั่วคราว แต่ไม่พบรายงานความเสียหายทางกายภาพต่อร่างกายโดยตรงจากการถูกแช่แข็ง สิ้นสุดการวิเคราะห์ความสามารถและจุดอ่อน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความหลากหลาย พัฒนาการ และความซับซ้อนของ Subject G Showa Primary ตลอดช่วงระยะเวลาหลายสิบปีที่ถูกบันทึกเอาไว้ กำลังเข้าสู่ระดับเหตุการณ์โดยละเอียดสำหรับ Subject G Showa Primary ซึ่งมีบันทึกเหตุการณ์การปรากฏตัวและปฏิสัมพันธ์ยาวนานหลายทศวรรษ เริ่มต้นจากยุคแรก สัตว์ร้าย ปี 1955 การปรากฏตัวครั้งแรกที่ยืนยันได้ของ Subject นี้เกิดขึ้นบนเกาะฮิวาโตะ โดยกำลังต่อสู้กับ Subject แองกิลัส หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดในโอซาก้า Subject นี้ถูกฝังอยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็งจากการโจมตีของกองทัพอากาศญี่ปุ่น 1962 G Showa Primary หลุดออกมาจากภูเขาน้ำแข็งที่มันถูกแช่แข็งไว้ แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวมุ่งหน้าสู่ญี่ปุ่นและได้เผชิญหน้ากับ Subject คอง การต่อสู้จบลงโดยทั้งคู่นั้นตกสู่ทะเล และไม่พบร่องรอยของ Subject นี้อีกในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ปี 1964 Subject นี้ปรากฏตัวอีกครั้ง และจะถูกพายุพัดขึ้นฝั่ง ได้ต่อสู้กับ Subject มอทราตัวเต็มวัยจนได้รับชัยชนะ แต่ต่อมาก็พ่ายแพ้ให้กับตัวอ่อนมอทราสองตัวที่ร่วมมือกัน และถูกพันธนาการด้วยใยก่อนจะตกลงสู่ทะเล จุดเปลี่ยน ปี 1964 ปีเดียวกัน จุดเปลี่ยนสำคัญทางพฤติกรรมเมื่อเผชิญหน้ากับภัยคุกคามนอกโลก Subject Monster Zero G Showa Primary แสดงความลังเลในตอนแรก แต่ในที่สุดก็ยอมร่วมมือกับ Subject มอทราตัวอ่อน และ Subject โรแดน เพื่อขับไล่คิงกิโดล่าออกไป ปี 1965 Subject นี้พร้อมกับโรแดนถูกควบคุมโดยมนุษย์ต่างดาวชาวซีเรียน เพื่อใช้ต่อสู้กับคิงกิโดล่าบนดาวเคราะห์ X ก่อนที่จะถูกนำมายังโลก เพื่อใช้เป็นเครื่องมือยึดครอง ในที่สุด G Showa Primary ก็สามารถหลุดจากการควบคุม และต่อสู้ขับไล่คิงกิโดล่าร่วมมือกับโรแดนอีกครั้ง ก่อนจะตกลงสู่ทะเล ปี 1966 ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยบังเอิญบนเกาะเล็กซี่ ต่อสู้กับ Subject เอวิล่าสัตว์ขนาดยักษ์คล้ายกุ้ง และ Giant Condor แสดงพฤติกรรมที่ไม่ได้มุ่งร้ายต่อมนุษย์กลุ่มเล็กๆ ที่ติดอยู่บนเกาะ และดูเหมือน จะปล่อยพวกเขานั้นหลบหนีไปได้ก่อนที่เกาะจะถูกทำลาย ปี 1967 เดินทางมายังเกาะโซเจล พบกับ Subject มินิล่า ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์เดียวกันที่ยังอ่อนวัย G Showa Primary แสดงพฤติกรรมปกป้องและเลี้ยงดูมินิล่าอย่างชัดเจน ร่วมมือกันต่อสู้กับ Subject คอมาคูลัส และ Subject คุมงกะ และจบลงด้วยการจำศีลพร้อมกับมินิล่า เมื่อเกาะถูกปกคลุม ด้วยพายุหิมะสังเคราะห์ ยุคฮีโร่ผู้พิทักษ์ ปี 1971 เผชิญหน้ากับ Subject เฮโดล่า สิ่งมีชีวิตจากมลพิษที่อันตรายอย่างยิ่ง G Showa Primary แสดงบทบาทผู้พิทักษ์อย่างชัดเจน เพื่อเข้าต่อสู้กับเฮโดล่าอย่างดุเดือด และแสดงความสามารถในการบิน โดยใช้ลำแสงปรมาณูขับเคลื่อนเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่มีการบันทึกไว้เพื่อตามกำจัดเฮโดล่า ปี 1972 ร่วมมือกับ Subject Anguirus อีกครั้ง เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามจากนอกโลก Subject ไกแกนและคิงกิโดล่าที่กลับมา มีบันทึกพฤติกรรมที่น่าสนใจ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการสื่อสารกันระหว่าง Godzilla และแองกิลัส ปี 1973 การตอบรับการร้องขอความช่วยเหลือ จาก Subject เจ็ตจากัวเดินทางมาช่วยเหลือในการต่อสู้กับ Subject เมกาลอนและไกแกน แสดงความสามารถในการต่อสู้ร่วมกับพันธมิตร และใช้ท่า dropkick โจมตีพิเศษ ปี 1973 ปีเดียวกัน ตลอดช่วงเวลานี้ G Showa Primary ปรากฏตัวหลายครั้งในฐานะพันธมิตรที่แข็งแกร่งของ Subject Zone Fighter เข้าต่อสู้กับเหล่าอสุรกายกาล็อก เช่น วอลกิวกา สไปเลอร์ กาโลบอก เจล่า คอสตอมเจล่า สไปโรดอส โกแรม ซันโดล่า รวมถึงไกแกนอีกครั้ง แสดงให้เห็นถึงสติปัญญาในการช่วยเหลือโซนไฟเตอร์ และการต่อสู้ร่วมกันอย่างมีแบบแผน ปี 1974 เผชิญหน้ากับภัยคุกคามใหม่จากนอกโลก Subject Mecha Godzilla ซึ่งปลอมตัวมาเป็น Godzilla ในตอนแรก G Showa Primary ได้รับบาดเจ็บหนัก แต่ก็สามารถร่วมมือกับ Subject King Caesar และใช้ความสามารถทางแม่เหล็ก ที่เพิ่งได้รับมาจากการถูกฟ้าผ่าก่อนหน้า ในการเอาชนะเมกะ Godzilla ได้ ปี 1975 เผชิญหน้ากับเมกะ Godzilla 2 ที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่และแข็งแกร่งกว่าเดิม ควบคุมโดยมนุษย์ต่างดาวแบล็คโฮลร่วมกับ Subject ไททานโนซอรัส แม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก แต่ด้วยความช่วยเหลือจากกองกำลังป้องกันตัวเองญี่ปุ่น ที่สามารถทำลายระบบควบคุมไททานโนซอรัส G Showa Primary ก็สามารถรวมพลัง เอาชนะเมกะ Godzilla 2 ได้ในที่สุด และจากการต่อสู้ครั้งนี้ Subject ได้กลับคืนสู่ทะเล และไม่มีรายงาน การปรากฏตัวอย่างเป็นทางการอีกในช่วงหลายปีต่อมาของศตวรรษที่ 20 จนกระทั่ง บันทึกเหตุการณ์สำคัญในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ปี 1999 ในช่วงเวลานี้ G Showa Primary พร้อมด้วยเหล่าไคจูจำนวนมาก ถูกจำกัดพื้นที่อาศัยอยู่บนเกาะพิเศษที่เรียกว่า Monster Land หรือเกาะสัตว์ประหลาด ภายใต้การดูแลของศูนย์วิทยาศาสตร์แห่งสหประชาชาติ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ได้เปลี่ยนแปลงไป เมื่อมนุษย์ต่างดาวเผ่าคีรากได้เข้ายึดครองศูนย์ควบคุม และใช้คลื่นควบคุมจิตใจ ควบคุมเหล่าไคจูทั้งหมด รวมถึงตัว G Showa Primary ให้กลายเป็นกองทัพทำลายล้าง บุกโจมตีเมืองสำคัญทั่วโลก และจากที่มนุษย์สามารถทำลายระบบการควบคุมของคีรากได้สำเร็จ ไคจูทั้งหมดรวมถึง G Showa Primary ได้รวมตัวกันในบริเวณภูเขาไฟฟูจิ เพื่อเผชิญหน้ากับอาวุธสุดท้ายของคีรากนั่นคือ Subject King Ghidorah อีกครั้ง G Showa Primary ในฐานะผู้นำ ได้นำทัพไคจูของโลกเข้าต่อสู้กับคิงกิโดล่าอย่างดุเดือด และสุดท้ายก็สามารถเอาชนะและสังหารภัยคุกคามจากนอกโลกนี้ลงได้ เป็นการยุติแผนยึดครองโลกของคิลาร์กอย่างสมบูรณ์ เหตุการณ์นี้ถือเป็นบทสรุปของการเดินทางอันยาวนานของ Subject G Showa Primary จากอสุรกายสู่ผู้พิทักษ์และราชันแห่งอสุรกายอย่างแท้จริง ก่อนที่โลกจะเข้าสู่ยุคใหม่ และภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในศตวรรษที่ 21 สิ้นสุดการตรวจสอบลำดับเหตุการณ์สำหรับ Subject G Showa Primary การเดินทางอันยาวนานหลายทศวรรษจากอสุรกาย ที่ถูกปลุกโดยความผิดพลาดของมนุษย์ สู่การเป็นผู้พิทักษ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ และในที่สุดก็ได้กลายเป็นราชันแห่งมอนสเตอร์อย่างแท้จริง แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการทางพฤติกรรมที่ซับซ้อนและน่าทึ่ง บทบาทของ Subject นี้ได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยและภัยคุกคามที่เผชิญ ซึ่งเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ ระหว่างสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ มนุษยชาติ และภัยคุกคามจากนอกโลกตลอดช่วงยุคโชวะทำการปิดไฟล์ G Showa Primary สิ้นสุดการบันทึกเสียงณเวลานี้